โปรโมชั่นต้อนรับฮาโลวีนเดือน 11 1 1 1 1
โตโยต้าวีโก้แชมป์รถปี 2015 รับส่วนลดสูงสุด 120,000
คันนี้ผ่อนเพียง 5,500 บาท
ออกได้ทุกอาชีพ ไม่ต้องค้ำ
ด่วนมีเพียงคันเดียวเท่านั้น โดยยส1บายยส1เซลปักเป่า
เซลตุกติก
เซลโยก
เซลหมวย